สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับต๊อดสถานีการจนมณีเสถียรนะคะในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ในช่วงเวลาเย็นๆค่ะกับเรื่องราวดีๆนะคะโอกาสที่มีกับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coin Corporation นะคะและในทุกวันค่ะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ในเครือของบริษัทนะคะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันเพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรามาเป็นสมาชิกก็สามารถแปลทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับได้ง่ายๆด้วยที่นี่นะคะที่สำคัญค่ะวันนี้ก็เช่นเคยนะคะมีผลิตภัณฑ์มาแจกกันด้วยในช่วงท้ายรายการพลาดไม่ได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด นะคะเตรียมตัวให้ดีละกันช่วงท้ายรายการเรามีมาแจกกันค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจใครที่อยากจะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรไทยๆนะคะก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะคะกับผลิตภัณฑ์ของบ้านบุญสมุนไพรและตอนนี้นะคะต่อก็อยู่กับผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดค่ะคุณสิริพรขำใจดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องให้คุณสิริพรเล่าให้ฟังถึงผลิตภัณฑ์บ้านบุญสมุนไพรสักนิดนึงก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงมายังไงคะบริษัทถึงได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกับทาง Joy and Coin ค่ะ
ค่ะก็เดิมทีเลยก็คือทางบริษัทนะคะก็คือมีความสนใจในการออกผลิตภัณฑ์ซึ่งเกี่ยวกับสุขภาพนะคะโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพร
ค่ะ
ไทยนะคะก็หนึ่งก็คือช่วยดูแลสุขภาพคนไทยด้วยนะคะแล้วก็ ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะก็จะมีเป็นผ่านได้รับผ่าน คณะกรรมการอาหารและยานะคะก็คือว่าผ่านอย.นะคะได้มาตรฐานแล้วก็
ค่ะ
ค่ะก็ทุกผลิตภัณฑ์นะคะก็เป็นยาสามัญประจำบ้านอีกด้วย
ค่ะงั้นต้องขอถามคุณสิริพรต่อเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์บ้านบุญสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะไหมคะมีหลากหลายตัวไหมคะ
ตอนนี้นะคะเริ่มต้นเราก็ทำมาทั้งหมดสิบห้าชนิดนะคะแล้วก็
อืม
มีแพลนตอนนี้ก็กำลังสำรวจตลาดนะคะแล้วก็อาจจะออกตามมาอีกประมาณ สองถึงสาม ชนิดนะคะ
ค่ะสิบห้าชนิดก็คือถือว่าเยอะมากๆส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มของการดูแลตัวเองเป็นยาสามัญประจำบ้านที่คนเนี่ยมักจะเกิดอาการเจ็บป่วยโดยทั่วๆไปแบบนี้เหรอคะแล้วก็สามารถหาใช้ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะก็เราก็แบ่งกลุ่มใหญ่นะคะสองกลุ่มก็คือหนึ่งก็คือกลุ่มที่ดูแลรักษาร่างกายนะคะที่เจ็บป่วยนะคะแบบพวกแก้บรรเทาอาการปวดต่างๆนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มบำรุงรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นบำรุง
อืม ค่ะ อืม
ร่างกายสตรีนะคะบำรุงร่างกายสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็บำรุงร่างกายผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็แน่นอนว่าครอบคลุมเกือบหมดเลยนะคะก็วันนี้เราเอามาแนะนำคุณผู้ชมได้รู้จักกันน่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะตัวนี้วันนี้เอาตัวบำรุง
ค่ะ
ร่างกายสตรีค่ะ Lady Set มา
อืมนะคะมาแบบครบเซตนะคะเห็นเป็นเซตสวยๆแบบนี้เนี่ยก็คือสำหรับคุณผู้หญิงนะคะก็ดูแลร่างกายบำรุงร่างกายของสตรีแต่ก็มีบางตัวที่หนุ่มๆคุณสุภาพบุรุษทานได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเอาทีนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีคะคุณสิริพร
ค่ะ อ่า ขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัว ว่านชักมดลูกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเอกเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสรรพคุณนะคะมีมากมายนะคะ ขออนุญาตบอกคร่าวๆนะคะ ก็คือว่าจะแน่นอนว่านชักมดลูกนะคะ ก็มีจะมีส่วนผสมของว่านชักมดลูกนะคะ มีเหง้าไพลมีขมิ้นอ้อยนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นตำรับยานะคะ ซึ่ง จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ ในเรื่องของสุภาพสตรีในภายในของสุภาพสตรี โดยเฉพาะ มดลูกนะคะ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะ
อืม
นอกจากในเรื่องของภายในนะคะ ก็ในเรื่องอาจจะมีส่วนในเรื่องของผิวพรรณอีกด้วยนะคะ ก็คือช่วยทำให้ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นนะคะกระชับได้สัดส่วนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วยในเรื่องของ อารมณ์ภาวะแปรปรวนของผู้หญิงนะคะ ในวัยที่ เริ่มจะสูงอายุเนี่ยก็จะมีอาจจะเป็นจิตใจแปรปรวนนะคะ อ่อนไหว มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ
อืม
หรือว่า รู้สึกหดหู่หรืออะไรเงี้ยนะคะ ว่านชักมดลูกนะคะ ก็จะช่วยให้ เมื่อรับประทานเข้าไปก็ทำให้ จิตใจนะคะ แจ่มใส แล้วก็มีมีมีความคล่องตัวนะคะ ในการ
ค่ะ
ทำ ชีวิตประจำวันนะคะ
ปกติแล้วเราเคยได้ยินคำว่าว่านชักมดลูกค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้คือไม่ได้มีตัวเดียวคือมีหลายตัวประกอบกันเหรอคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ มีมีตัวมีเหง้าไพลนะคะ แล้วก็มีขมิ้นอ้อยนะคะ ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วตำรับยาเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยต้องใช้ร่วมกัน
อื
นะคะ เพราะว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพไม่ไม่ไม่มากเท่าที่ควร
ม ค่ะ
นะคะ
ค่ะอันนี้คุณสิริพรบอกว่าใช้ดูแลระบบภายในของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ
ใช
นะคะสำหรับคนที่มีปัญหา
่ ค่ะ ก็คืออย่างเช่นที่ว่ากระชับมดลูกให้เข้าอู่เนี่ย นอกจากนี้เราก็ยังช่วยป้องกันในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะคะ เรื่อง
อืม
โรคซีสต์หรือว่าเนื้องอกนะคะ ก็คือจะทำให้
ค่ะ
พวกโรคพวกนี้แบบเหมือนมันฝ่อตัวเร็วนะคะ
อืมถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ได้มีปัญหาโรคพวกนี้อยู่สามารถทานได้ไหมคะ
ช่วยรักษา ค่ะ สามารถทานได้ค่ะเป็นยาบำรุงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือเลือดลม เดินสะดวกด้วยนะคะ
อื
แล้วก็
ม
ไม่ไม่ไม่ทำให้เราปวด ฤดูนะคะ
ค่ะทีนี้คนที่สามารถรับประทานได้เนี่ยควรจะมีอายุเริ่มต้นยังไงหรือว่าเริ่มมีประจำเดือนแล้วก็สามารถทานได้เลย
อืม สามารถรับประทานได้ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนนะคะ แต่ว่าสตรีมีครรภ์นะคะ
อืม
ก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
นะคะ
จนถึงเท่าไหร่คะหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยยังจะทานได้อยู่ไหมคะ
ทานได้ค่ะ เพราะว่ามันสามารถที่จะบำรุงในส่วนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ
อืม
อย่างที่ที่ที่กล่าวไปนะคะ ในเรื่องของอ่า อย่างอย่างสตรีที่มีบุตรคลอดบุตรนะคะก็จะช่วยกระชับผิวพรรณนะคะอย่างหน้าท้องเนี่ยมันหย่อนยานไปนะคะทานไปมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเต่งตึงขึ้นคือกล้ามเนื้อท้องกระชับใช่ค่ะ
อืมดู firm ขึ้นค่ะ มีคล้ายๆกับว่าพอทานแล้วมันมีความเป็นเป็นสาวความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอันนี้ทานยังไงคะทานเป็นประจำต่อเนื่องยังไงบ้าง
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่ วิธีการรับประทานนะคะก็ทาน สองถึงสาม แคปซูลนะคะวันละสามครั้งหลังอาหารค่ะ
ทานได้ตลอดต่อเนื่องเลย สองถึงสามแคปซูล
ใช่ ค่ะ
สามครั้งหลังอาหารคุณทานเป็นประจำต่อเนื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลานานประมาณไหนขนาดไหนถึงจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเราแบบดีขึ้นค่ะ
ค่ะโดยทั่วไปนะคะประมาณ สองถึงสาม เดือน นะคะก็จะเห็นผลอย่างอย่างหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะรู้ว่ามันรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นหรือบางท่านอาจจะแบบ
อืมค่ะ
รู้สึกว่ามัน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 เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าดีนะคะเพราะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับยาสามัญประจำบ้านหรือว่าสมุนไพรซึ่งคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้หันมาให้ความสำคัญกันค่อนข้างเยอะบางคนแบบว่าทานเป็นประจำก็อาจจะไม่อยากทานเฉพาะยาบำรุงหรือที่เป็นเคมีหรือที่เป็นวิตามินอย่างเดียวอยากจะได้อะไรที่เป็นสมุนไพรเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมุนไพรเนี่ยเราสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรกับร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
หนึ่งอย่างไปแล้วนะคะว่านชักมดลูกค่ะยังมีอีกนะคะคุณสิริพรเป็นตัวไหนต่อดีคะสำหรับคุณสุภาพสตรี
อ่า
Lady Set ของเรา
ตัวนี้ค่ะตัวกวาวเครือขาวนะคะก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมมากนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะดูแลสาวๆอีกเช่นกันนะคะตัวนี้จะเน้นในเรื่องของผิวพรรณนะคะ
ค่ะ อืม
หน้าอกนะคะแล้วก็เส้นผมนะคะในตัวแรกเลยก็คือ
ค่ะ
ผิวพรรณแน่นอนก็คือทำให้ มีผิวพรรณที่กระชับเต่งตึงนะคะโดยเฉพาะหน้าอกเนี่ยนะคะก็อาจจะเพิ่มขยายขึ้นนะคะโดยที่เขาทำการวิจัยนะคะก็คือประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยก็อาจจะเพิ่มได้ถึงครึ่งหรือหนึ่งนิ้ว
โอ้เยอะนะคะเนี่ยถ้าครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งนิ้วนี่สาวๆก็
อืม ค่ะจนจนกระทั่งมันกระชับแล้วมันก็จะหยุดอ่าหมายถึงว่าหน้าอกแบบกระชับแล้วไม่ใช่ว่ามันจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะหยุดแบบพอดีกระชับพอดีอยู่ตัวทีนี้ถ้าสมมติเราหยุดกินเนี่ยมันจะลงมาไหมคะมันจะเหี่ยวไหมบางคนแบบว่ากลัว
ใช่ ใช่ค่ะ ลงค่ะ ลงค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันลง
ใช่ก็คือจะกลับไปเป็นปกติแต่จะไม่มีผลไม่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 มีผลอ่าหมายถึงว่าไม่ได้ว่ามีผลข้างเคียงหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืมก็คือเป็นปกติเหมือนกับไซส์ของเราปกติหรือว่าตามอายุของเราตามวัยของเราหรือว่าตาม
อืม ค่ะ ใช่
คนบางคนทำลายร่างกายเยอะหรือว่าผ่านการมีบุตรมาก่อนมันก็อาจจะหย่อนยานอะไรก็แล้วแต่ตามปกติของคุณแต่ถ้าคุณทานเป็นประจำเนี่ยมันจะได้ความ
อืม ค่ะ
firm ความเต่งตึงกลับมา
ใช่ ใช่ค่ะค่ะตัวนี้ก็
ค่ะ
มีในในเรื่องของเรื่องหน้าอกแล้วนะคะเรื่องของผิวพรรณที่กระชับเต่งตึงแล้วนะคะก็คือผมเนี่ยจะช่วยดูแลทำให้แบบว่าผมที่ขาวนะคะก็คืออาจจะกลับมาเป็นแบบผมเส้นผมปกติเป็นเส้นผมสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาช่วยดูแลด้วย
อืมมันเกี่ยวด้วยเหรอคะมันช่วยได้
ค่ะใช่ค่ะตัวนี้เพราะว่าเขามีเป็นสารเป็นพวกเอสโตรเจนนะคะเป็นสารฮอร์โมนสตรีนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะไปช่วย
อ๋อ ค่ะ
เพิ่มความเป็นผู้หญิง
อืมก็ต้องยอมรับนะคนที่สูงอายุอายุมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากผมขาวแล้วเนี่ยผมจะบางลงพออายุมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือช่วยได้ด้วยในเรื่องของเส้นผมหน้าอกและอีกอย่างหนึ่งคือผิวพรรณ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็คือผิวพรรณก็จะกระชับเต่งตึงนะคะแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้คนที่สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะคะอายุเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ทานต่อเนื่องเอ่อกี่เม็ดยังไงคะกี่แคปซูล
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะวิธีการรับประทานก็คือครั้งละหนึ่งแคปซูลนะคะก็คือทานวันละหนึ่งครั้งก่อนอาหารเย็นค่ะ
ค่ะ
ตัวส่วนผสมนะคะของกวาวเครือขาวนะคะก็จะมีส่วนตำรับยาอื่นๆด้วยอย่างเช่นพวกหัวแห้วหมูนะคะแล้วก็เปลือกทิ้งทอนเปลือกตะโกนา
อื
ค่ะก็เป็นตำรับยาที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพสตรี
ม ค่ะอันนี้คือเด่นๆเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับสุภาพสตรีนะคะมีว่านชักมดลูกแล้วก็กวาวกวาวเครือขาวไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังเห็นมีอีกสามผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะคะในช่วงหน้ารวมถึงมีมาแจกกันในช่วงท้ายรายการนะคะตอนนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆที่